สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อ สติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน Inbox เท่านั้น
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกพิวสูงโลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
เออปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเรื่องเงิน
เหรอ เรื่องเงินไม่ได้ด้วย
ใช่
เมียใครเขาทักมาพี่ก๊อตหนูชอบพี่ยังเลยพี่เป็นคนพูดน้อย
โอ้
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบอกกับพี่คือผู้ต้องการครับวันนี้พามาดูรถข้ออีกหนึ่งคันครับขยับไปที่ระดับหกร้อยม้าบวกฮะแต่ติเวลาไม่รู้ว่าเป็นที่น่าพอใจของเขาหรือเปล่ากับตัวรถที่เป็น body all new ครับเพื่อนครับเรียกได้ว่าความสวยงามความ clean นะเรียกได้ว่าน่าถูกใจเพื่อนนะฮะไม่มากก็น้อยทั้งนี้ทั้งนั้นครับผลงานในส่วนนี้ผมไม่รู้เขาติดอะไรแล้วเขาไปเจอปัญหาอะไรแบบไหนเดี๋ยวต้องคุยกับเขากันแล้วไม่รู้ว่าเวลาระดับเลขสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดเท่าไหร่ ภูมิใจหรือยังต้องคุยกับเขาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเพื่อนหน่อยเร็ว
ผมช่างก๊อตรังสิตครับ
อังกอร์รังสิต
ครับ
ก๊อตครับ
ครับ
หกร้อยม้า
ใช่พี่หกร้อยสิบเอ็ดม้าครับ
หกร้อยสิบเอ็ดแจกไปอีกสิบเอ็ดตัวด้วย
ใช่
ก๊อต
ครับ
เวลาเป็นไง
งานที่แล้ววิ่งอยู่สิบเอ็ดหกครับพี่
ดีที่สุดเลยเหรอ
ดีที่สุดแล้วครับยาง เอ็กซี ที
ใหญ่ที่ดี
ใช่
ตามเป้าไหม
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ารถไม่ลงพื้นพี่
เออนั่นคือปัญหาที่เจอ
ใช่ครับรถมันออกรถมันออกไม่ได้ครับมันออกหกหกสิบฟุตอยู่สองหนึ่งสองสองอ่ะ
ก็ ย่อไม่ได้ โอ้จริงๆดีๆมันต้องเท่าไหร่หนึ่งเท่าไหร่
ก็อ่าคนอื่นเขาออกกันหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะ
เออ อะไรไล่รถคนอื่นได้ทำไมรถตัวเองไล่ไม่ลงหรือยังไง
มันบอมันเป็นอยู่ body เดิมด้วยพี่
อ่าฮะ
ครับไม่ได้ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักไม่ได้
ดิ
ไล่เบาอะไรมาก
เออ ก็ตัวรถแน่นอนเมื่อกี้พี่เปิดรายการไปแล้วว่ามันก็ clean clean อย่างที่เห็นใช่ไหม
ครับ
ภาพรวมระดับหกร้อยกว่าม้า step การจูนเป็นไงบ้างใครเป็นคนจูนยังไง
อ่าคนจูนเป็นพี่แฟร์จูนเนอร์ครับ
อ่าฮะเป็นของทางแฟร์จูเนอร์จูนให้
ครับ
อ่าฮะสเปคอืม
เป็น อันนี้เป็นเครื่องเป็น Euro four พี่กล่องจุดไฟก็เป็น Euro four หมดครับ
ความยากง่ายมันต่างจากยูโรอื่นยังไงบอกพี่หน่อยดิในความรู้สึก
คนอื่นเขาบอกทำไม่แรงอะ
เออ แต่วิ่งระดับนี้ถือว่าโอเคไหม
ยูโรโฟ ก็โอเคพี่
ใช่ไหม
ครับเพราะว่ามันคนอื่นเขาก็อยู่ประมาณเนี้ยประมาณหกร้อยมาหกร้อยหน่อยๆห้าร้อยไปปลายๆ
เออ เออแต่ติดตรงที่ว่ามันยังไม่ลงพื้นเต็มที่อย่างที่เราต้องการ
ครับ รถมันหนักพี่
รถมันหนัก
ใช่ครับรถมันหนักรถมันหนักด้วย
ดูฮะนี่ดูเพื่อนๆลองดู body ภายนอกก่อนแล้วกันว่าเพราะก๊อตบอกว่าไม่ได้แบบไปตัดไปเลาะอะไรขนาดนั้นใช่ป่ะ
ครับ
เออช่วงล่างเป็นไงครับก๊อต
ก็ช่วงล่างก็ตามกติกาเลยครับพี่แหนบห้าแผ่นแหนบบรรทุกห้าแผ่น
อืม เออโช้คอะไร
โช้คเป็นซูเปอร์เจครับ
เป็นของเจซูเปอร์เจ
ใช่
นี่เลยรายละเอียดข้อนี่งานใครอะ
ช่างสอนพี่สอน
ทั้งสอนเหมือนกัน
ครับ
เออดูฮะเป็นงานเลดนี่นะนี่คืออ๋อนี่อะทางแฟร์จูเนอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราสูตรเม้งซังตามนั้นเลย
ครับ
ดูฮะประตูเป็นไล่เบาไป
ใช่
ถูกไหม เครื่องยนต์นะเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้พี่
เอาสเปคเลยนะ
ครับ
คุยกันแบบตรงๆนะ มึงจะหมกปะเนี่ย ฮะ
ไอ้โมก
เออ <laughs> ดูทำหน้าเหมือนแบบ นี่อะดูนี่ Euro four
เครื่อง Euro four พี่
นี่เลยสเปคเป็นไงบ้างบอกหน่อยเร็ว
ก็ตอนนี้เป็นสามพันหนึ่งครับ
สามพันหนึ่ง
ใช่สามพันหนึ่งลูกวีโก้
ลูกวีโก้ชุดฝาสูบมีอะไรบ้างคันนี้ที่ทำเพิ่มเติมลงไป
ก็มี เปลี่ยนองเปลี่ยนองศาพอดแค่นี้แหละครับมีสปริงวาล์วมีรีเทนเนอร์
อืม ครับ อืม
ครับ
แต่ชุดแคมมาเป็นไง
อ่า แคมเป็นของ เอ็น เอส พันเนี่ย
เป็นของทางหนุ่ยเป๋อ
ใช่ครับเปิด
เอ็น เอสพันเออแล้วงานอินเตอร์ทุกสิ่งอย่างนี่ล่ะดัดทรายนี่ล่ะ
อินเตอร์ของเป้อินเตอร์ซิ่งครับ
อ๋อไปทางนู้น
เป็นร้านพวกพวกกัน
พวกการช่วยกัน
ครับ
ในส่วนนี้เทอร์โบเรื่องของใครอ่ะ
พี ที แซด ครับ
ของทางปิงเทอร์โบ
ปิงเทอร์โบ
เออฮะถามจริงความแรงระดับหกร้อยม้าชุดเกียร์ชุดคลัตช์เลือกใช้ของใคร
เกียร์เป็นเกียร์เดิมไม่ใช่เกียร์ วี จี เอส แหละ
อือฮึ
วี จี เอส
เลือกใช้ของใคร
เกียร์เป็นเกียร์เดิมไม่ใช่เกียร์ วี จี เอส แหละ
อือฮึ
วี จี เอส เดิมคลัตช์ก็เป็นของอ่างคัตซิ่ง
อ่างคัสซิ่ง
ใช่ครับ
เออถามจริงสำหรับเครื่อง Euro four ในปัญหาจุกจิกส่วนใหญ่มันคืออะไรบอกได้ไหม
ก็ สนามที่แล้วก็ประกับ ประกับข้อแตก
เออ
เพราะว่าประกับมันจะเล็กกว่าตัวอื่นเว้ย
อ๋อประกับมันจะเล็ก
ใช่ครับ
เออฮะแล้วตรงนี้เราแก้ไขยังไงอะปัญหาในส่วนนี้
ก็แปลงเว้ย
อะไรนะ
แปลงใส่ประ
แปลงอะ
ใส่ประกับซิ่ง
ใส่ประกับซิ่ง
ครับ
อยู่ไหม
ก็ต้องลองดูอะเพิ่งประกอบมาสดๆเลย
เพื่อนๆนะ โอ้คุยกับก๊อตมัน มันพูดแบบมึงเหมือนมึงไม่จริงจังกับคุยอ่ะมึงเป็นไร
ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้วกินเหล้าวะเนี่ย
ไม่กินนะครับ
ไม่เอาด้วย
ไม่กินเหล้าเลย
สุราไม่เล่น
ไม่ครับ
นาลีก็ไม่ยุ่ง ชัวร์นะเออหน้ามึงน่าเชื่อมากเลยก๊อตเออระบบน้ำมันเป็นไงครับวันนี้ชุดปั๊มหัวฉีดเป็นไงบ้าง
อ่า
เออบอกดิ อ่า
ปั๊มปั๊มเป็นของ หกจุดเก้า ครับ
ปั๊มหกจุดเก้าลิตร
ใช่
เออเออหัวฉีดอ่ะ
ฉีดเป็นของน้ำของซัก
น้ำผมจัดการให้
ใช่
เออเฮอดูครับเพื่อนนะนี่คือในส่วนของก๊อตเขาหกร้อยกว่าม้าก็วิ่งกันสิบเอ็ดกลางๆเขาวิ่งกันสิบเอ็ด
อ่าเขาวิ่งกันสิบเอ็ดต้นอ่ะ
ไอ้สัส
เนี่ยวันวันนี้วันนี้ต้อง
มึงคุยนะเออ
ตามหาสิบเอ็ดต้นอ่ะเหมือนของของของเขาอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เพราะว่า
คุยกับมึงแล้วกูฮาวอ่ะเออ
ไปซ้อมมาออกได้แล้วพี่
เออ
แต่ว่าหลับก่อนสุดสุดแทง
ไอ้คำว่าหลับนี่คืออะไรพัง
ก็ประกับแตก
อ๋อที่ว่าเนี่ยเหรอ
ใช่
เอาแล้วบอกแก้แล้วไง
ก็ตอนนี้ทำมาใหม่แล้ว
นี่เพื่อนหกร้อยบาท ไม่รู้แหละสนามนี้กูมองสิบเอ็ดต้นกูจะเอาให้ได้
ใช่พี่
เอ้ยก๊อตกลุ่มรถตอนนี้ภาพรวมในอู่เป็นไงบ้างอะส่วนใหญ่อะรถลูกค้าบอกพี่หน่อยดิ
เขา ก็ ก็โอเคพี่แต่ผมหลักๆจะไปทางเน้นทำพวกช่วงล่างอะไรมากกว่า
เออ
ช่วงล่างเพลาลอยแนบอะไรเงี้ยถุงลม
เออ เออ แล้วเกิดมีเพื่อนสะกิดมาบกฮะถามพี่ก๊อตให้หน่อยดีว่าถ้าผมต้องการทำรถคอกสเต็ปสักเนี่ยเครื่องยูโรโฟหรือเครื่องตัวไหนก็ได้อยากวิ่งสักส่งสักงานสักสิบเอ็ดไปปลายสิบสองต้นๆเอาไหวไหม
ได้พี่แต่ว่ารถ ใช้งานยากอะ
พูดตรงๆเลยฮะ
ใช่
เออ
ทำได้ครับแต่ว่าใช้งานยาก
ใช้งานยาก
ใช่ครับ
เออมีงบประหยัดไหมแบบทำแบบวิ่งขับสนุกพอแนะนำหน่อยควรจะเริ่มจากอะไรสำหรับเนี่ยรถเพื่อนๆไม่ต้องรถคอกก็ได้รถดีเซลทั่วไปอย่างเงี้ย
ก็ รี remap เทอร์โบพี่
ง่ายๆ
ใช่ง่ายๆประมาณ
งบเยอะไหมสำหรับก๊อตรังสิต
หมื่นนิด
ไอ้เหี้ยเหมือนมึงคิดเยอะอะมึงไม่ได้คิดเยอะอะ
ๆไม่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
เพื่อนๆกำตังมาห้าพันทำอะไรได้บ้าง
remap สี่พันห้าพี่
remap สี่พันห้า
ใช่
remap ไปพอแล้ว
มันแล้วแค่นั้นก็มันแล้ว
แล้วท่ออะท่อไอเสียแนะนำหน่อยดิ
ท่อไอเสียก็
ต้องเปลี่ยนไหม
ถ้าเปลี่ยนก็จะเล้ากว่า
เพิ่มอีกเท่าไหร่
ท่อไอเสียหน้าเพาก็สองพันห้า
เออออกท้ายอ่ะ
ออกท้ายไม่มี
ไอ้ยังคุยกับมึงแล้วกูขำขอดูไปได้หน่อยดิมึงพูดน้อยจริงไหมเนี่ยมึงอยู่อู่มึงพูดน้อยอย่างเงี้ยหรอ
น้อยพี่
เอาให้ดีก๊อต
เจอกล้องแล้วเขิน
โอ้ยนี่คือภายใน
ครับ
ดูฮะ เออก็คือรถบ้านแหละจริงๆก็คือหมายถึงว่ารถใช้งานใช่ไหม
ใช่พี่
เออทุกอย่างนะเพื่อนนะบอกเกอร์กี้วัดบูธแล้วก็วัดแรงดันใช่ไหม
ครับ
พวงมาลัยแล้วก็มี
กล่อง
กล่องหลักใช่ไหมแล้วก็มีผ้าเอาไว้ทำอะไร
ใช่
มึงเอา
เอาไว้เช็คกระจก
เอาไว้เช็ดกระจกไอ้เหี้ยแล้วก็กดน้ำแล้วก็ดีดี เออเพื่อนนะคุยกันง่ายๆก็รังสิตผมไม่ได้ไปข้ามไปฝั่งนู้นเลยก็เลยไม่ได้เจอน้องเขาแต่วันนี้ได้มีโอกาสไปเจอน้องที่สนามแข่ง
ครับ
ความคาดหวังนี้มองแล้วล่ะอยากเห็นที่เบ็ดต้นๆ
ใช่พี่
แต่ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง
ต้อง วันนี้ถ้าวิ่งสิบเอ็ดต้นได้คนอื่นเขาก็น่าจะวิ่งสิบปลายกันแล้ว
เหี้ยมึงนี่ไม่กวนตีนวะเออเอาก๊อตภาพรวมตัวนี้แน่นอนความข้อหลังบอกไปแล้ว
ครับ
ถ้ารวมเป็นตัวเลขจริงคันนี้หมดเท่าไหร่ละบอกได้ไหมกลมๆก่อน
มัน
ไม่ต้องรวมตัวรถอะ
มันหลายรอบอะพี่
หลายรอบ
ใช่
กี่แสนละ
ถ้าสมมุติว่าไล่แบบเมื่อก่อนไล่วิ่งแบบเครื่องเดิมนะก็แสนกว่าบาทก็วิ่งได้แล้ว
เออ ใช่ไหม เออ แต่ตอนนี้ก็คือคิดว่าก็ ไม่น่ามีอะไรขนาดนั้นเพราะมันเจอจุดแล้วหรือยังไง
ใช่พี่
เออ อ้าวนี่นะเพื่อนนะ <laughs> ก๊อตรังสิตครับ หกร้อยกว่าม้าวิ่งอยู่สิบเอ็ดกลางๆแต่เขาบอกเลยเขามองไว้สิบเอ็ดต้นๆนะเขาทำได้ในส่วนนี้โอเคครับก๊อตช่องทางติดต่อให้เพื่อนหน่อยดิช่องทางไหนบ้าง
ก็ Facebook นี่ก๊อตไงครับแล้วก็เพจอู่ช่างก๊อตรังสิต
เออ โทรไปได้ตลอด
โทรเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าห้าหนึ่งสามสามสอง
เออ เออพวกบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเงินนะ
ไม่ได้พี่
เหรอ
ปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเรื่องเงิน
เรื่องเงินไม่ได้ด้วย
ใช่
เมียใครเขาทักมาพี่ก๊อตหนูชอบพี่ยังเลยพี่เป็นคนพูดน้อย
โอ้ ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วถ้ามีทำไง
ไม่มีเลย ก็ต้องลองดูอะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคอมเมนต์สุภาพทุกอย่างดีขอบคุณครับน้องก๊อตขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สรุปว่าเมียใครก็ห้ามทักมาว่างั้นเถอะ
ไม่มีนะพี่
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
Are you ready?